สวัสดีครับ ครูเผ่านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคำศัพท์ที่มีความหมายเกี่ยวกับการวัดหรือการชั่งตวง ได้แก่คำว่า ฮาการุ โดยสามารถเขียนเป็นคันจิได้ สาม แบบดังนี้ แบ่งตามเสียงอ่านแบบจีน หนึ่ง เค สอง ซกุ สาม เรียวครับ โดย สาม ตัวนี้เนี่ยมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ ฮาการุตัวแรกเขียนโดยอักษรคันจิที่มีเสียงอ่านแบบจีนว่า เค มี สอง ความหมายครับ ความหมายแรกหมายถึงจับเวลาหรือคำนวณเวลา ดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ読解の練習をするとき、かかった時間を必ず測るようにしてください。หมายถึงตอนฝึกอ่านขอให้พยายามจับเวลาที่ใช้ในการทำข้อสอบให้เป็นนิสัยครับ ความหมายที่สอง หมายถึงรอโอกาสหรือจังหวะดีๆที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ มาดูตัวอย่างประโยคゲイであることを親にカミングアウトしようとタイミングを計っている。หมายถึงตั้งใจจะเปิดตัวกับพ่อแม่ว่าเป็นเกย์ ตอนนี้รอจังหวะดีๆที่จะบอกอยู่ ฮาการุตัวที่สอง เขียนโดยคันจิที่มีเสียงอ่านแบบจีนว่าซกุ มีความหมายว่าวัดโดยใช้เครื่องมือหรือการทดสอบ เช่น 身長を測るวัดความสูง 距離を測るวัดระยะทาง 面積を測るวัดพื้นที่ 深さを測るวัดความลึก 速度を測るวัดความเร็ว 角度を測るวัดมุม และ能力を測るวัดความสามารถครับ มาดูตัวอย่างประโยคกันครับ地図を使って最寄りの駅までの距離を測ってみた。หมายถึงลองวัดระยะทางไปถึงสถานีที่ใกล้ที่สุดโดยใช้แผนที่ อีกตัวอย่างนะครับ学生の日本語能力を測るには選択式の問題だけでは不十分でしょう。หมายถึงการใช้แค่ข้อสอบแบบเลือกตอบหรือแบบ multiple choice คงไม่เพียงพอที่จะวัดความสามารถภาษาญี่ปุ่นของนักเรียนได้หรอก ฮาการุตัวที่สาม เขียนด้วยคันจิที่มีเสียงอ่านแบบจีนว่าเรียวหมายถึงวัดปริมาณความจุหรือชั่งน้ำหนัก มาดูตัวอย่างประโยคกันครับどれぐらい痩せたか毎朝体重を測って記録しているหมายถึงชั่งน้ำหนักและบันทึกเอาไว้ทุกเช้าว่าผอมลงเท่าไหร่แล้วครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับはかりがなければ計量カップを使って小麦粉の量を測ることもできるหมายถึงถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็สามารถชั่งปริมาณแป้งสาลีโดยใช้ถ้วยตวงได้เช่นเดียวกันครับ มาสรุปกันนิดนะครับ ฮาการุตัวแรก เขียนด้วยคันจิที่มีเสียงอ่านแบบจีนว่าเค มีสองความหมาย ความหมายแรกหมายถึงจับเวลาหรือคำนวณเวลา ความหมายที่สองหมายถึงรอโอกาสหรือจังหวะ ฮาการุตัวที่สองเขียนด้วยคันจิที่มีเสียงอ่านแบบจีนว่าซกุหมายถึงวัดโดยใช้เครื่องมือหรือการทดสอบ และฮาการุตัวสุดท้ายเขียนด้วยคันจิที่มีเสียงอ่านแบบจีนว่าเรียวหมายถึงวัดปริมาณความจุและชั่งน้ำหนักครับ ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ